วันนี้ผมไม่ได้มาเปิดกิจการหรือเปิดอาชีพใหม่ คลิปนี้ผมจะพาทุกคนไปเล่นเกมการ์ดสุดน่ารักพร้อมเสียงพากย์สุดกวน
เอาละพร้อมจะแพ้กันหรือยัง มือลั่นขออนุญาตตบมงลงมั่นละจ้า
และนี่คือเกม Slap 'em UP Demo ตัวทดลองได้จ้าก่อนจะไปรับชมเรามาฟังกติกาอันแสนง่ายดายก่อนแล้วกันครับ ผู้เล่นแต่ละคนจะได้รับไพ่เริ่มต้น 13 ใบ ใครที่ทิ้งไพ่บนมือหมดก่อน คนนั้นคือคิง วิธีการทิ้งไพ่บนมือ เพียงแค่ต้องมีการ์ดที่มีแต้มสูงกว่าไพ่ก่อนหน้า ถ้าแต้มเท่ากันก็ดูที่จุดของไพ่ตามลำดับ 1 จุด 2 จุด 3 จุด และก็ 4 จุด ถ้าเราเป็นผู้ชนะในรอบนั้นเราจะเป็นคนเริ่มในรอบต่อไป ซึ่งเราสามารถกำหนดได้เลยว่าจะลงไพ่ใบไหน จะเป็นแบบ double triple หรือไพ่เรียง 4 ใบ เราจะเล่นแบบนี้ทั้งหมด 3 รอบและนำคะแนนมารวมหาผู้ชนะเพียงหนึ่งเดียว คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ lightkira Channel หน้าตาเกมบ่งบอกเลยว่า cross platform ในมือถือแน่ๆครับเร็วๆนี้ มีกาชาด้วยนะ ผมสุ่มไปครั้งหนึ่งเสียไป 100 ก่อนหน้านี้ครับเนี่ยเหลือ 1,900 ผมเลยจะมาสุ่ม 10 ครั้งนะครับทุกคนก่อนที่จะไปทำอะไรสุ่มก่อนเลย นี่ 10 ครั้งไป คันโยกกึบ เฮ้ย ได้อะไรเอ่ย เฮ้ยโอ้โหเฮ้ยของดีเหรอ โอ้โหตู้ออกแสง <laughs> SSR
บัตเตอร์บอยเข้าประจำที่ พร้อมออกตัว
ว้าวมีเสียงพากย์ด้วยนะครับทุกคน <laughs> แล้วต่อไปมีอันอื่นอีกไหม ปึ๊บอันที่สอง อันนี้ธรรมดาครับป้ายชื่อมีหูแมว อันนี้ก็น่าจะธรรมดา โอ้สติ๊กเกอร์แว่น เฮ้ยสีทองสีทองเอาแล้ววะมาอีกแล้วครับทุกคน SSR ได้ออกมาจากตู้แล้ว วู้
ได้เวลาเตะก้นพวกแกเรียงตัวแล้ว
ว้าย แซลมอนเหรอผมชอบเสียงพากย์ เพิ่มอรรถรส เรียบร้อยเราได้ SR มา2เนี่ยไหนเขาก็แจกฟรีแล้วผมไม่รู้จะไปเสียอะไรเพิ่มเติมนะครับเอาให้หมดเลยดีกว่าไปอีก10 ครั้ง จัดไป ไป โอ้โหอันแรกก็เกลือเลยจ้า อันเดิมเลยฮะสติกเกอร์ โอ้โหสติกเกอร์โอ้โหอันนี้ก็ สติกเกอร์อันเดิมแว่นแว่นแว่นรัวๆแว่นอีกป่ะล่ะโอ้โหหน้าฉากฉากหน้าไม่ใช่หน้าฉากเฮ้ย เอาละครับทุกคนได้เวลาของ กาชา SSR ได้ออกมาจากตู้อีกครั้ง
จะรีบเล่นให้จบๆ อย่ามาถ่วงเวลากันล่ะ
ชื่อมิลลิว่าว้ายเดี๋ยวนี้ไปต่อยมวยด้วยนะเห็นอยู่ <laughs> คนละมิลลิ ได้มาแล้วอีกหนึ่ง มา วิได้สำหรับไพ่สักทีครับสำหรับไพ่นี่คือหน้าตาการ์ดของเราครับเราสามารถเปลี่ยนรูปแบบได้ โอเคเรียบร้อยเหลืออยู่300ครับได้อีก3ครั้ง โอ้โหเกลือเลยจ้ะ โอ้ดีนะไม่ใช่แว่นอันเดิม แวบ โอ้ย ยังอีกเหรอ โอเคเกลือ <laughs> ตอนนี้ก็ถ้าใครดูอยู่มีอะไรอยากแนะนำเกมไหนก็คอมเมนต์ในคลิปนี้ได้เลยนะครับไม่ว่ากัน อยากให้ไปลองเล่นอะไรยังไงมีคนขอเกมในเรื่องด้วยนะอย่าง Last of Us แต่ Last of Us อ่ะผมเล่นจบไปแล้วภาคแรกใน PS5 ภาค2ผมก็มีแต่ผมยังเล่นไม่จบ แล้วก็ในเรื่องมันยาวมากครับกว่าจะได้กว่าจะจบ ยาวแน่ๆ
เอาละพร้อมจะแพ้กันหรือยัง
เอา พร้อมหรือยังเราเริ่มด้วยหนึ่งเบาๆใช่ไหม
นี่แน่
โอ้โห triple เลยเหรอ
อย่าโกรธกันนะ
เฮ้ยไวไปเป้า โอ้triple ผมก็ไม่มีดิ
ผ่าน
ผ่านหมดอะ
ผ่าน
นอกจาก triple อะ เอาไปซะไอมอน3 5แต้มสูงไปเลย นะคัดคนคัดเอาใบสูงออก นั่นแหละครับบังคับเอาใบสูงมันออก ไปแล้วก็ผ่าน
ผ่าน
เอาไปเลย
ผ่าน
มีซี ไล่เลี่ยกันอยู่ เพราะไม่มี triple ไงมันเลยออกยากหน่อย6เหรอ เอา10เลย บังคับพวกใบ queen ใบ
ผ่าน
king ออกอ่ะ11บังคับมันออกมา เรามีอยู่เอานี่ มาขอบ้างตอนนี้
ผ่าน
โอเค ตาเราบ้าง เราจะใช้แผนไหนดีรอบนี้เอาคู่หนึ่งคู่หนึ่งเลย คู่หนึ่งเลย จัดไป มีคู่3ป่ะ
ไพ่บอลใกล้หมดแล้วนะ
คู่ 8 โอ้โห คู่อีกแม่งเอ้ยกูเปิดคู่กูไม่มี
ผ่าน
ผ่าน
มีแต่คู่6อ่ะ
ผ่าน
เรียบร้อย คู่4ได้ดิคู่4เราก็มีตามก่อน มีคู่ไหม มีคู่เปล่า คู่11เฮ้ยเขามีคู่กันแต่วะ
ผ่าน
เฮ้ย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  อู้เสียดายไม่มีละ
ผ่าน
ต้องผ่านนะ เอาว่ะสูสีสูสี เอาว่ะ9สูงอยู่นะมีไหม มี10 11เรามีคิงนะแต่ถ้าเราปล่อยคิงตอนเนี้ยโอกาสจะโดนเกทับสูงมากแล้วเราจะไปลำบากป่าวะเอ้าต้องปล่อยก่อน
เหลืออีกนิดเดียว
ปล่อยก่อนเผื่อเขาไม่มี
ผ่าน
คิงไหมไม่มีแล้วมั้งปล่อยไปหมดแล้วสวย ทีนี้ลงคู่6เลยทุกคน รอบนี้คู่6ไป เหลือ3ใบแล้ววะ
ใกล้หมดแล้วใกล้หมดแล้วผ่าน
อ้าว มันมีอยู่นี่นาแต่เป็นคู่ไม่ยอมลงเจ้าตานี้เหรอ ให้เขาผ่านเอาไปเลย
ผ่าน
เอาเว้ยเอาเว้ยสูสีขอตำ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 โอ้เบ่ง5 6ก็เกินนะ7โอเคยังมี8ให้ลงอยู่ขอบคุณครับ <laughs>
โอ๊ยมือลั่นขออนุญาตมงลงมั่นและจ้า
เฮ้ย เฮ้ยชอบอุ้ยมือลั่น
ผ่าน
เฮ้ยผมชอบอ่ะ
ผ่าน
ชอบอุ้ยมือลั่น เฮ้ยผมชอบน้องม่อนแล้วแหละไอมอนเนี่ยมีคนที่ชื่อไอมอนเดี๋ยวชื่อลุงม่อนบ้างได้ไหมอ๋อเขาจบไปแล้วใช่ไหมเราเริ่ม2ครับเอาแต้มเบาก่อน โอเค อย่าเกิน5นะโอเคสวยจบไป
ผ่าน
เย้
ดีละ
ได้ queen ได้ queen ได้ queen
ผ่าน
เอาไง2 2 2แล้วสู้ๆเอา9 9สู้มีไหมมีเรียบร้อยจบ
อย่างนี้สบายสบายเปิดกาชารอยังได้
ฮันนะ กาชารอยังได้รอบที่2เอาละเรียงไพ่ โอ้เราเป็นควีนเราต้องเลือก1ใบสินะ อันไหนไม่มีคู่ อ่ะ8แล้วกันนะเพราะนี้มีคู่หมดเลยเอา8ไป
ไพ่ตายในมือฉันพร้อมแล้ว
โอเคได้คู่มาด้วยสวยเลย โอเคจากซ้ายไปขวาเริ่มด้วย2เริ่มด้วย3เรามี3แต่ว่าเราเก็บคู่ไว้ครับ7 9เรา9ก่อน9ก่อน สูงไปเลยกดดันให้เขาเอาไพ่สูงเขาออกครับตอนนี้11ไป10 11ออกมา แล้วก็เอาควีนลงไป
ผ่าน
มา
ผ่าน
ผ่านไหม เฮ้ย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 เริ่มนะเริ่มเป็นคนเริ่มเองนะอย่านะ
ก็นึกว่าจะเจ๋ง เจอนี่เข้าไปหน่อย
นึกว่าจะเจ๋งอะครับมึงจะทำเป็นแน่นะ มีโว้ยมีโว้ยโอเคต่อไปเราเริ่มได้ครับเราเริ่มจากคู่หนึ่งเลย ไป งานคู่ครับคู่หนึ่งจัดไปมีคู่4จัดไป คู่8จัดไปแล้วมีคู่คิงเรายังไม่ตอนนี้เราขอผ่าน
ผ่าน
ไปก่อนใจเย็นใจเย็นเรานำอยู่เรานำอยู่ ให้เขาชนะ เนี่ยอ่ะมีคู่อีกไหมมีคู่อีกไหมคู่มี อีกไหม
ผ่าน
เฮ้ยมีอีกแน่โอ้ยเอาว่ะเขาเหลือ4ใบเขาสามารถลงทีเดียวได้
ผ่าน
โอ้โหโอเคลง4เอาคู่7ไป
เหลืออีกนิดเดียว
มา เอ้าใบเดียวเหรอดูเป็นคู่โอ้ไม่ใช่ผมว่าเป็นคู่ลืมไปว่ามันต้องตามโอ้ my god เสียไพ่ทิ้งนะวะยอมผ่านก่อน
ผ่าน
คิงไม่น่าได้แล้วล่ะผมว่าให้เขาสู้กันเอง
ผ่าน
โอเค ถ้าเริ่มวนทางเดิมไหมถ้าทางเดิมผมคนสุดท้าย
ไพ่ม่อนใกล้หมดแล้วนะใกล้หมดแล้วใกล้หมดแล้ว
โอ้เรามีแต่ 7โอเค7โอ้7มันจุดเดียวเขา4จุดอ่ะเอาไปก่อน เผื่อได้เราเป็นคิงรอบหน้า เราเป็นคนเริ่มโอ้ยมีว่ะ
ผ่าน
ผ่านไหม เรามีไว้เราทับอีกทีวะ ทับดิวะ เชี่ยเอ๋ยมีอีกไม่ได้
ผ่าน
แต่งั้นผมก็คนสุดท้ายในรอบต่อไปดิใช่ไหม หรือว่าจะวนเปลี่ยนฝั่งไหมโอ้ทางเดิมโอ้คู่11มาเลยจบเลยผ่านยาว จบเลยอย่างงี้ได้ที่1แล้วนี่ไง
ผ่าน
โอ้ my god เก็บคู่ไว้ตอนท้าย โอ้ยหัวคักหัวแน่นะ ฮะ โอ้7ไม่มีว่ะมีแต่7
ผ่าน
1มันต่ำเกิน สวยละ คู่5อีก โอ้ my god 3มีไหม
ผ่าน
เออจบโอ้ยเอา7ไปลง มีเปล่าโอ้ โดนเป็นนักโทษ
โอ้ย ตานี้สวยชะมัดเลย
<laughs> สวยจัดนักโทษโดนอะไรอ่ะ คิงจะแลกไพ่2ใบ โอ้โหกับแต้มสูงสุดด้วยบังคับ
ยังไม่แย่มากหรอกมั้ง
โอ้โห เอาไม่เป็นไรเรามีคู่เรามีโอ้โหเรามีตอง7 2ธรรมดาไปก่อนครับ ผมเคลียร์2ทิ้งไปก่อน ใบเดียว ถ้าใครเริ่มคู่ค่อยตามอ่ะ เรามีคู่3คู่4คู่6โอ้โหตอง7เอา8ไปยังไม่มีคู่เฮ้ย8ดีไหมวะผมเคลียร์11ไปเลย11ไปเลย ลง11ไปเลยครับ โอเคสูงกว่าเราว่ะ ผมว่าไม่ได้แล้วแหละนอกจากเขาจะ แต่เรามีนะตอง7เอาเลยไหมแล้วรอบหน้าเราเริ่มลงไพ่คู่จัดไป
ขอเปิดไพ่บนมือท่าไม้ตายของฉัน
นี่ถ้าไม่ตายของฉัน
ผ่าน
ยังไงล่ะฮะลงคู่ได้แล้วครับทีนี้ อุ้ยโอ้โหคู่ควีนเลยยอม
ผ่าน ผ่าน
ผ่าน
ให้เขาเลย เอาดิ3 3 3อยู่ไหม หรือจะสูงกว่านั้นอู้9ไปเลยโอเคมี10อยู่
ไพ่จะหมดแล้ว
โอเค คู่10เป็น10 11 11เราต้องยอม
ผ่าน
เราต้องยอม ไม่มี
ผ่าน
โอเคชนะโดยไพ่11เหรอวะ คู่1คู่4ไป โอ้โหคู่คิง
ผ่าน
ไม่ไหวผ่านกันยับอ่ะ
ผ่าน
<laughs> ผ่านด้วย
ผ่าน
<laughs> ผ่านด้วยไม่ต้องคิดอะไร 4โอ้10ไม่มีแม่งเอ้ยมันกระโดดไปไกลจังอย่า8ออกครับ
ผ่าน
<laughs>
ไพ่บอนใกล้หมดแล้วนะ
ผมเหลือแค่3ใบอะครับขอพี่ ขอเบาๆขอเบาๆอย่างนี้ได้อยู่ไป เหลือใบเดียวเว้ยขอชนะบ้าง คู่9
ผ่าน
เฮ้ยไม่มี
ผ่าน
ยอม
ใกล้หมดแล้วใกล้หมดแล้ว
คู่โอ้ my god คู่8ไม่มีคู่
ผ่าน
หยุดเล่นคู่ได้ไหม
ผ่าน
จบเลย นี่
ตำแหน่งอยู่ไม่นาน
โอ
ตำนานอ้ยู่ตลอดไป
ผมชอบคำเลยดีว่ะ แล้วแม่งเปิดไพ่สูงมาเลยกูไม่มี
ผ่าน
ฉันจะไม่ยอมเป็นนักโทษหรอกนะ
ผ่าน
ใครเริ่มก่อนอ่ะถ้างั้นอ่ะ โอ้คนนี้เริ่มก่อน สองเฮ้ยเบาๆเบาๆเบาๆโอเคขอบคุณครับ ขอบคุณครับควีนมาแล้วครับ <laughs> เอาสู้กันไปด้วยสู เอาสติกเกอร์ไป นี่เนี่ย โยนใส่เลยนี่แปะแปะแปะใส่หน้าเลยเอาไข่ดาวไป
ผ่าน
<laughs> เอาไงแปด
ผ่าน
เอาไม่มีจบเลยอย่างเงี้ย เรียบร้อย
สุดท้าย ดวงชะตาก็ยังอยู่ข้างฉันสินะ
ที่สองอีกแล้วอยากได้ที่หนึ่งบ้างจัง ผมชอบวลีของน้องไงแหละน้องม่อนเนี่ย <laughs> เอาน้องม่อนไปเล่นดีกว่าทุกคนไป จัดไปน้องม่อนตอนนี้ตัวเกมอยู่ระหว่างพัฒนานะครับยังไม่ใช่เกมเต็มนะถ้าใครอยากเล่นก็ไปโหลดได้ใน Steam นะครับผมไม่แน่ใจว่าในมือถือจะมี demo หรือเปล่า เจอห้องแล้วลุย ถือว่าได้พักผ่อนนะจากการเล่น Simulator มาเล่นเกมอย่างนี้ก็เพลินๆดีเหมือนกัน เปิดตัวเรียนเทพทีเฮดว่ะ
ดูสิว่าใครจะได้กลับบ้านทั้งน้ำตา
ใครล่ะฮะใครล่ะคู่หนึ่งเหรอคู่เจ็ดไปดิครับอุ้ยเรามีตองคิงว่ะโหโคตรสูงเอาไว้พลิกล็อกคู่ได้ไง11มาเราก็คู่นี้ต่อดิครับคู่ควีนน่ะมาดิ
ผ่าน
เสร็จเราสวย ต่อไปเราจะลงเลขธรรมดาก่อนเบาๆ เซิร์ฟให้ทุกคนได้ออกไพ่กัน ใครอยากแบบเคทับไหม
มือลื่นเอาไปจุกจุก
คันแน่ ไอหมอนี่ไอหมอนี่ มึงจะเกินไปแล้วนะจุกจุกหรือจะยอมไหมทุกคนเก็บเก็บเก็บผมยอมผมยอม
ผ่าน
ยังไม่วิกฤตยังไม่วิกฤต อีกก็เหรอ เฮ้ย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 ออกมาให้หมด triple นะ
ผ่าน
เอาละรอบหน้าเป็นทีของผม คู่หนึ่ง คู่เจ็ดผมมีคู่10อย่าเกิน
ผ่าน
นั่นแหละเสร็จคู่10ผมไปก่อนนี้มีสูงกว่านี้ไหม มีไหมไม่มีไม่มีใช่ไหมเสร็จแล้วตามแผน เราจะปล่อย5เบาๆไปครับ
ไพ่บอลใกล้หมดแล้วนะ
triple อีกแล้วเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่ได้ว่ะรอบหน้าผมต้องเป็นผมอย่ามา
ผ่าน ก็มาดิครับแต่ก็งั้นๆแหละ
ก็มาดิครับก็มาดีก็มาดีก็งั้นเลยอย่าผมขอเป็นคิงบ้างรอบนี้เอา8 11ก่อนเลย8เก็บไว้รอบหน้า รอบนี้ผมยอม
นี่แน่
เฮ้ยเขาก็มีว่ะ
อย่าโกรธกันนะ
เฮ้ยผมต้องผ่านไม่มีไพ่ละ
ผ่าน
เหลือใบเดียวจะออกไหมเนี่ยใบนี้ใบบูดหรือเปล่า มันเริ่มเหม็นหรือเปล่าเนี่ย มันเน่าหรือเปล่าใบนี้เนี่ย
ใกล้หมดแล้วใกล้หมดแล้ว
เฮ้ย เรียบร้อยลาก่อนครับไป
มองลงมันนะจ๊ะ
ได้บ้างแล้วครับ ได้เป็นคิงแล้วโว้ยมาวะมาวะรอบนี้ดีรอบนี้ดี
ผ่าน
สู้นะ มา ฮึบ2มา3ตาม3 3จุด4 2จุด9 3จุด
ผ่าน
ไม่มียังไงมีไหมไม่มีอ้าวในมือมี6ถ้ามีใบคู่นะโอ้ยังว่ะเขาปล่อยทีละใบว่ะ
ผ่าน
3 3ก็ไม่มีเฮ้ยมีใบต่ำทั้งคู่มีต่ำทั้งคู่มีต่ำหมดเลย คู่อีกไม่มีอีกจบ
ผ่าน
จบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาดีนี่ ไพ่สูง ไม่มีไปต่ำทั้งคู่เผลอมีแต่หนึ่งอ่ะจบเลยอย่างงี้ถ้าคนนั้นไม่มีหนึ่งนะชนะ
ผ่าน
ปล่อยทีละใบนี่จบโอ้โห
ผ่าน
ยัดเก้ ยิงยาวเฮ้ย แม่งซื้อสายตรง โอ้โหเรียบร้อย โอ้ฝั่งนั้นเขาไม่เก็บใบนี่ไว้เลยว่ะทุกคน เขาไม่ยอมทิ้งใบหนึ่งแน่ๆ1กับ2นั่นไงจริงด้วย
เอ้า ให้ม่อนชนะง่ายๆอย่างนี้ไม่ได้นะ
โอ้โหมารอบที่2ถึงตาเราบ้างแล้ว แลกไพ่2ใบอ่ะ2ใบให้กับนักโทษอ่ะ2 3เพราะว่าเราไม่มีคู่นี้ เอาไปเลย
ของดีม่อนจะเก็บไว้เอง
โอ้โห โอ้โหไพ่โคตรดีในมือดูดิตองสมมี2อันอะตอง5ตองคิง อ้าวไวไปวะ ทำไมเด็กนี่มันห้าวจังวะ เฮ้ยก็พากันห้าวเลยขนาดนั้นอะไรล่ะเอาด้วยดิ
น่ากลัวจังเลยอ่ะพอใจยัง
เอาด้วยดิ พอใจยัง
ผ่าน
พอใจยังผ่านได้หมด เฮ้ยยังอีกเหรอ เอาไงเดี๋ยวผมเก็บไปเอาชนะคู่ดีไหมอ่ะยอมมาก่อนให้เขาก่อน
ผ่าน
ให้เขาก่อน ผมยังไม่ยอมวางตอนนี้ผมเก็บไว้ก่อน คู่6ไปคู่7รอบหน้าดีกว่าคู่11เลยบังคับให้สูง บังคับให้สูง
ผ่าน
เผื่อไม่มีกันไง นั่นไงแม่งมีจริง เอาไงดีถ้าเราลงปุ๊บรอบหน้าเราชนะเราลงคู่7เฮ้ยเราลง6ก่อนแล้วเก็บคู่7ไว้ทาถัดไป
เฮ้ยจะไม่ทันแล้วนะ
เอาไงดีวะ เอาผ่าน
ผ่าน
ผมยอมให้เขา เขาเนี่ยเขามี8ใบไงพ่อกับผม เอาลงใบเดียว โอเค ดีเลยได้ทิ้งการ์ดคนนี้ไป6 7 8 10โอ้สูงเกินไป ผ่าน
ผ่าน
ผมว่ามีคนสูงกว่าเขาเยอะแหละ นี่ไง3ใบเขาจะสูงขนาดไหนนั่นแหละ
นี่แน่
ลงไปเลย
ขออนุญาตตบ
ขอยัดบับมา โอเค มา รอบนี้แหละเราจะปิดรอบนี้แหละทุกคน ตาเรา เขาไม่ใบเดียวมาเอา8ลงไปครับ
ผ่าน
มีไหม9มีอู้9โอ้โหเขามี3เลยนะเขาปล่อยอีกทีไม่ได้นะผมต้องเอารอบนี้ต้องเป็นผมเท่านั้น
มือลื่นเอาไปจุก
ต้องเป็นผมเท่านั้น บอกรอบนี้ต้องเป็นผมเท่านั้น ผมต้องชนะทิ้งคู่7ไปเลยสูงไปเลย
ให้ม่อนใกล้หมดแล้วนะใกล้หมดแล้วใกล้หมดแล้ว
ถ้าไม่มีคู่กันเชี่ยมี นึกว่าไม่มีไม่งั้นเสร็จผมมี9โอ้
ผ่าน
ย คู่โอ้โหเขาเก็บคู่ไปเยอะมาก ชิบหายแล้วเขาเหลือคู่ปะเนี่ยถ้าเหลือคู่ชนะเลยนะ เอ้ยไม่ใช่คู่เอ้ยใบเดียวว่ะโอเคมีลุ้นใบเดียวมีลุ้นอย่าเกิน9ไม่มีด้วยเสร็จเราวู้
ยัง
เย้
ไม่มาแย่งมงอีก
<laughs> ยังไม่มาแย่งมงกันอีกเหรอ
ผ่าน
เอาว่ะคิง2รอบว่ะ โอกาสคิง3รอบอยู่แล้วนี่ เฮ้ยเพลินๆว่ะเกมนี้สนุกอย่าเล่นกับเพื่อนจังเลย
ผ่าน
มันมีห้องส่วนตัวอยู่นะ ใครที่ มีเกมนี้มัน add ID กันได้หรือเปล่ามันเป็น ID ชั่วคราวครับในเนี้ย ผมไม่แน่ใจ
ม่อนอุตส่าห์ชวนมาตั้งใจเล่นกันหน่อยแซ่
เดี๋ยวจบเกมนี้ เราไปดูกัน ได้เล่นกันหน่อยสิรอบสุดท้ายคู่ครับแต่ไม่มีตองเลยต้องเลือก2ใบไปให้เขาใช่ไหมเอา2ไปครับ6ไป ฮะ โอ้ตอง
บันเทิงและตานี้
ได้ตองควีนครับผม ไปเริ่มเลยเริ่มต้นเลย1 6 6โอเคเราก็ไปนี่ไง8กับ10เรามีอยู่8ไปก่อน บังคับให้เขาใบสูงขึ้น ไม่มีหรอเฮ้ย เร็วจังเอา10ไป10ตาม เอาเลย ควีน อ่ะผ่านยอม
ผ่าน
ให้เขาก่อน ถ้าเขาชนะยังไงรอบหน้าผมได้คนที่2ผมมีโอกาสตามได้อยู่ นี่ไงคู่2นี่ไงเราคู่3ไปตามที่คิดเป๊ะ คู่5เหรอ คู่8
ผ่าน
รอบเนี้ยผมต้องเอาแล้ว เพราะผมมีตองอยู่ผมไม่ต้องกลัวผมลงคู่ไปเลย ผมต้องการลงคู่อีกเซตหนึ่งครับ โอกาสชนะแบบคิงทีเดียวรัวไปคู่4ครับไปเลย
ไพ่ม่อนใกล้หมดแล้วนะ
ถ้าไม่มีคู่ก็ผ่านเอาคู่6สวยมีไหม คู่9ไป
ผ่าน
ผมผ่านดีกว่าผมอยากลง triple ว่ะเก็บไว้ผมผ่านผมให้เขาผมให้เขา
ผ่าน
ผมอยากลง triple อ่ะ ผมลง triple แบบเน้นๆอ่ะฟาดลงไปอ่ะ โอ้ยลงเบาๆเลยว่ะ โอ้โห มันลงได้ใบเดียวทุกคนโอ้โหมันจากลงคู่อ่ะไม่เป็นไรครับไปก่อนไปก่อน ได้เวลา triple แล้วทุกคนเมื่อผม triple ปุ๊บ
มือลั่น
อุ้ยลื่นครับ
อย่าโกรธกันนะ
มีไหมมีสูงกว่านี้ไหมไม่มีก็ยอมไปซะเรียบร้อยโอเค
ผ่าน
จบเกมครับทุกคนเราคิง3ตาติดว่ะวู้ฮู
ตำแหน่งอยู่ไม่นานตำนานอยู่ตลอดไป
้ วู้ฮู้เย้ เอาว่ะตอนนี้ยังเอา
ผ่าน
โอ้โห7ก็ไม่มีกันเหรอแทบต่ำหมดแล้ว อ่ะ คู่7 เรียบร้อยจบครับ
กฎก็ต้องเป็นกฎคนแพ้ก็ต้องทำตามที่ม่อนสั่ง
ว้าลุงหนึ่งที่หนึ่งครับวู้เย่ ในที่สุดก็ทำได้เว้ยเอาล่ะรอบนี้เรามีเงินกาชา10ลูกนะครับ ใช้แค่800เท่านั้นจัดไป เผื่อเราได้ SSR อีกตัวหนึ่งตัวสุดท้ายครบเซตเลย โอ้ไม่มาวะ สติ๊กเกอร์ระเบิด แวบ ฉากหลังพุ้งปริง แวบ โอ้ย mini heart หัวใจดวงน้อยๆดวงนี้ ฉากโอ้ยนี่อันเดิม โอ้โหเกลือเหรอเนี่ยเฮ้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 ยตะกี้แชมป์มานะ SSR เฮ้ยโอ้โหเป็ด เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยยังอีกเหรอ ยังอีก ขอละ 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 เฮ้ย โอ้ไม่ยังอีกยังอีกโอ้โห normal สุดๆโอ้ มีความเกลือในนี้ครับทุกคนโอ้ยครับขอจบที่นี้ก่อนแล้วกันนะครับหากใครถูกใจชอบใจเกมนี้อยากลองเล่นเองสามารถดาวน์โหลดได้ที่ Steam นะครับฟรีเป็นตัว demo นะตัวเกมเต็มยังไม่มานะครับผมและถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ให้อยากให้กำลังใจกันก็เพียงแค่กดไลค์นะครับก่อนปิดคลิปนะครับผมแล้วก็คอมเมนต์คุยกันด้วยนะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกินไก่ทอดอย่าลืมทอดไก่กินสวีดัสสวัสดีทุกคนครับ